สวัสดีครับ มาปะปบกั๋นในวันนี้เป๋นเตื้อแรกนะครับเนาะ ตี้จะเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าสู่กั๋นฟัง จะเป๋นเรื่องตี้ละเด็กละอ่อน หรือว่าช่วงเก่าช่วงเกื้อเนี่ยนะครับ ตี้ได้ยินมาเอามาสู่กั๋นฟัง แล้วบรรยากาศในช่วงเนี้ยเป๋นช่วงก๋างพรรษานะ ก๋างพรรษาฝนตกซิๆ หรือว่าอย่างใดแบบเนี้ย บรรยากาศมันจวนเล่าเรื่องผีเนาะ จวนเล่าเรื่องผีก็เลย วันนี้หยิบยกเรื่องผีชนิดนึ่งนะครับ เอามาสู่กั๋นนะ เอามาสู่กั๋นฟัง เป๋นเรื่องตี้ได้ยินมาว่า เมื่อค่ำเมื่อคืน ละเด็กละอ่อน อยู่บ้านอยู่จอง โดยเฉพาะบ้านนอกนะครับเนาะ เมื่อค่ำเมื่อคืนไฟก็บ่มีเนาะ ไฟก็ดับ แล้วก็ก๋างดึกก๋างดื่นต้งนา มันก็จะมีแสง มีไฟเกิดขึ้น เอ้า เป๋นอะหยังนะครับ เรื่องราวของผีชนิดนี้จะมาเล่าสู่กั๋นฟังในวันนี้นะครับ เรื่องของผีโพง เฮาบอกว่าจะอู้เถิงเรื่องของผีโพง ผีโพงคืออะสังนะครับเนาะ ผีโพงคือหยัง ผีโพงเนี่ยนะครับ มันเป๋นผีปื๊นบ้านล้านนาก็ว่าได้นะครับเนาะ แล้วก็เป๋นผีตี้เข้าไปอยู่ในคนนะครับ หรือสัตว์ก็ได้นะครับนะ ผีโพงเนี่ยบ่จ๋ำเป๋นว่าจะต้องเป๋นก้าคนเนาะ สัตว์ก็เป๋นโพงได้ อย่างตี้เฮาฮ้องกั๋นว่าแมวโพงนะครับนะ แมวโพงจะเป๋นแมวตั๋วใหญ่นะครับ แล้วก็เปิ้นบอกว่าถ้ามันใหญ่มา มันเกิดลูกมา มันกิ๋นลูกอย่างเงี้ยนะครับ หมู่เนี้ยมันก็จะก๋ายเป๋นแมวโพงนะ แมวตี้มีผี อำนาจผีอยู่นะครับ นอกจากแมวแล้วจ๊างก็ยังเป๋นโพงนะครับ มันมีต๋ำนาน จ๊างก็มีเนาะ อย่างต๋ำนานเรื่องจ๊างโพงนางผมหอมนะครับ มันมีนิทานชาดกเนาะ มันเป๋นนิทานพื้นบ้าน เรื่องจ๊างโพงนางผมหอมนะครับ ตี้นางเนี่ยเป๋นลูกเนาะ แล้วก็มีแถมเรื่องนึ่ง ต๋ำนานตางเมืองน่านนะครับนะ มันมีเรื่องของงัวโพงนะ งัวก็เป๋นโพง เหตุต๋ำนานต่างๆ ของต๋ามฮิมน้ำน่านนะครับเนาะ ขึ้นมาจ๋นเถิงอำเภอสันติสุขบ่าเดี่ยวนี้นะครับนะ แต่ก่อนว่าเมืองโพงนะครับ ตี้มาจากงัวโพงไปต๋ายหั้นนะฮะ ฉะนั้นบ่ใจ้ก้าคนอย่างเดียวเนาะ สัตว์สิ่งหิ่งห้อยต่างๆ ก็เป๋นโพงได้ งัวโพงตี้เฮาได้ยินกั๋นเนาะ ต๋ำนานงัวโพง ตังอำเภอสันติสุขเมืองน่านเนี่ยนะครับ ก็มีอนุสาวรีย์อยู่นะฮะ มีเรื่องจ๊างโพงนางผมหอม เรื่องผีโพงนะ ผีโพงเป๋นเรื่องตี้แบบเอาไปสร้างเป๋นหนังตวยนะครับนะ เป๋นละครต่างๆ กำนี้ในความเจื้อของล้านนาเนี่ย ผีโพงเป๋นนึ่งในผีฮ้ายนะครับ เป๋นนึ่งในผีฮ้ายของล้านนาอย่างนึ่งตวยนะครับ และเป๋นนึ่งในประมาณสามอย่างตี้คนในสังคมจัก เปิ้นฮ้องว่าบ่ค่อยชอบนะ ถูกรังเกียจ มักจะถูกขับออกจากสังคม นึ่ง อันดับนึ่งเลย อันดับนึ่งบ่ใจ้ผีโพงนะ อันดับนึ่งคือผีกะนะครับ ผีกะ หรือบางตี้ก็ฮ้องว่าปอบอย่างต่างๆ นะครับ ถ้าใผเป๋นก็จะถูกไล่ออกจากบ้าน ไล่ขับไล่ออกไป ในสมัยก่อนจะบ่หื้ออยู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็จะบ่ค่อยย่างกลับกั๋นเต้าใดนะครับ อันตี้สองก็คือผีโพง อันตี้สองก็คือผีโพง อันตี้สามนะครับ ก็คือเรื่องของคน อันนี้นี่บ่ใจ้ผี แต่ว่ามันเป๋นโรคชนิดนึ่งตี้เป๋นโรคตี้ถูกรังเกียจของสังคม นั่นก็คือโรคขี้ตูดนะครับ หรือว่าภาษาไทยว่าโรคเรื้อนนะ ก็เป๋นนึ่งในสามอย่างตี้มีอย่างใดอย่างนึ่งนี่ก็นักหนานาแก่แล้วนะครับเนาะ เปิ้นบอกว่าถ้ามีอันใดอันนึ่งแล้วก็จะบ่มีแถมอย่างอื่น มีผีกะก็จะบ่ค่อยมีผีโพง มีผีโพงก็จะบ่ค่อยมีขี้ตูดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะว่ากั๋น เพราะว่าก้าอันใดอันนึ่งแล้วมันก็นักหนาปาป้าแล้วสำหรับในคนในสังคม ผีกะเนี่ยมันเป๋นผีตี้สึกปรากฏเนาะ อันเดี๋ยวว่ากั๋นแถมกำนึ่งต่อไปนะครับ แต่เรื่องของผีโพงเนี่ย ซำเตื้อเปิ้นก็บอกว่ามันเป๋นกรรมเป๋นเวรนะครับเนาะ มันเป๋นกรรมเป๋นเวร ซำเตื้อบอกว่ามันเกิดจากว่านนะครับเนาะ มันเกิดจากพืชต่างๆ ตี้มันมีนะครับ แล้วมันมีตั๋วนี้อยู่ ก็เลยเข้าไปสู่ในคน แต่แล้วผีโพงเนี่ย มันก็มีความแตกต่างกั๋นในแต่ละพื้นที่อยู่นะครับ นะ ผีโพงเนี่ยจะจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มเดียวกับผีสือ ก็คืออันเดียวกั๋นนั่นแหละนะครับเนาะ แต่แยกเพศนะครับ แต่ผีสือผีโพงบ้านเฮาเนี่ย หรือว่าผีสือก็ต๋ามเนี่ยนะครับ ในล้านนาจะบ่เหมือนกับผีกระสือของไทย ผีกระสือของไทยก็อย่างตี้บอกว่าถอดหัวนะ มีดวงไฟออกไปเซาะว่าหากิ๋นนะครับ แต่มันก็จะมีตี้เหมือนกั๋นนะครับ ก็คือมีดวงไฟนะครับ แต่ของผีสือล้านนาบ่ได้ถอดหัวออกไป แต่ไปตึงคนนี่แหละ อย่างตี้บอกว่ามันแตกต่างกั๋นไปในแต่ละพื้นที่ก็คือ แยกเพศนะฮะ ผีโพงเป๋นเพศจายนะครับ เป๋นป้อจาย ผีสือเป๋นแม่ญิงเนาะ เอาอี้ก่อน แต่บางพื้นที่สับกั๋นนะ บางฮ้องว่าผีสือเป๋นป้อจาย ผีโพงเป๋นแม่ญิง อย่างใด ต๋อนนี้คือแยกเพศกั๋น ส่วนหลายแล้วผีโพงมันจะเป๋นป้อจาย ผีสือมันจะเป๋นแม่ญิงเนาะ แล้วไฟก็แตกต่างกั๋นนะครับ ผีโพงไฟก็จะออกแดงๆ ผีสือไฟก็ออกเขียวๆ นะ อันนี้แยกจากกั๋น ผีสือผีโพงนะ ตี้บ่เหมือนกั๋น แต่โดยรวมแล้วจะเหมือนกั๋นอยู่ ก็คือเป๋นผีตี้ชอบเซาะกิ๋นของคาวนะครับ เป๋นผีตี้ชอบเซาะกิ๋นของคาว ในก๋างวสาเนี่ย จะเป๋นอย่างตี้ได้ยินเรื่องของผีสือผีโพงอะนักนะครับ เพราะว่าอย่างไหน นึ่งนะฮะ อย่างตี้เฮาบอกว่าผีสือมันมีไฟ แล้วคนเฒ่าเมื่อก่อนเปิ้นก็จะจุดละอ่อนนะครับเนาะ อ่ะ อย่าไปหั้นไปนี่ อย่าไปต้งไปนานะครับเนาะ ผ่อลอผีโพงผีสือเซาะหากบหาเขียดก๋างต้ง ต๋อนนั้นเฮาก็บ่ฮู้ว่าตี้ก๋างต้งนั้นน่ะ ตี้หันเป๋นไฟมิงๆ มองๆ นั้นน่ะ มันเป๋นผีโพงแต๊ หรือคนส่องกบส่องเขียด เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมันจะต้องไฟ มันบ่ใจ้มีแบตเตอรี่ หรือว่าไฟตี้เสียบหน้าผาก ตี้คาดหน้าผาก อย่างบ่าเดี่ยวนี้นะฮะ แต่ก่อนมันต้องใจ๊โกมตี้เป๋น โดยใจ๊ถ่านแก๊สอะฮะเนาะ ถ่านแก๊สเอทิลีนเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ในตะเกียง มีสองจั๊น จั๊นลุ่มใส่ถ่าน จั๊นบนใส่น้ำ แล้วหื้อน้ำหยดลงไป แล้วมันมีไอออก และไอนั้นก็ติดไฟ แล้วก็เอาเนี่ยนะครับ ไปใจ๊ในก๋านส่องกบส่องเขียดต๋ามต้งต๋ามนา คนก็ส่องกบส่องเขียดไปเยียะกับข้าวนะครับ ผีโพงก็ไปเซาะกบเซาะเขียดเพื่อจะจูบเอาเมือก เอาเมือก เอาคาวนะ เอาเมือกคาวของกบของเขียดนะ ผีโพงก็จะจูบเมือกเนาะ หรือว่าคาวกบคาวเขียด จูบเสร็จก็เอาขว้างนะครับ เปิ้นบอกว่าเวลาไปต๋ามต้งต๋ามนาจะหันเขียดกากบกาเนี่ยนอนเหยียดนะฮะ เหยียดต๋าย อันนั้นน่ะบอกว่าผีโพงจูบเอาคาวมันไปละนะครับ เนี่ยผีโพงมันจะออกไปเซาะหาก๋านต๋ามต้งต๋ามนาในช่วงก๋างวสา เพราะว่าต้งนามันมีกบมีเขียดเนาะ นาปลูกข้าวใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป๋นช่วงตี้ผีโพงหรือว่าผีสือเนี่ยออกไปเซาะว่าหากิ๋นนะครับ ก๋างค่ำก๋างคืน ลู่กั๋นกับคนนั่นแหละ <laughs> ลู่กั๋นกับคน โดยเฉพาะคืนก่อนวันศีลกา วันศีลกาอย่างเงี้ยนะครับนะ เดือนดับเดือนเป็ง 8 ค่ำ ออก 8 ค่ำ แฮม 8 ค่ำเนี่ยจะออกไปเซาะว่ากั๋น แล้วก่อนผีโพงจะออกไปเซาะเนี่ย เวลาอยู่กับลูกกับเมียเนาะ อยู่กับลูกกับเมียมันก็จะนอนก่อนเข้า ทุกคนเข้าหลับแล้วอะ เดิ็กเดินกลางคืนเนี่ย เมื่อจะออกไปเซาะโละนะครับ แล้วมันก็จะเอาหยังนะมาต๋ามแตนตั๋วเก่าอยู่ตี้นอนนะครับ นะ บางเตื้อก็อาจจะใส่คาถาต่างๆ หื้อคนในจอง คนในบ้านนั้นน่ะ หันว่าเป๋นตั๋วเก่านอนอยู่บนตี้นอนหั้นนะ แล้วตั๋วแต๊ลงไป ก่อนตี้จะลงไปเนี่ยนะครับ เปิ้นว่าเอาฮูดังเนาะ จะฮู้กับคันได เอาฮูดังนะ เอาดังเนี่ยฮู้กับคันได แล้วก็พอฮู้แล้วมันจะมีแสงออกนะฮะ จะมีแสงออกนะ ใผอยากออกแสง มีแสง <laughs> นะ ลองฮู้กับคันไดผ่อเผื่อดูว่าจะมีก่อ ถ้ามีนี่ผีโพงนะ <laughs> นะ อ่ะ ผีโพงก็จะ ไฟก็จะออก ซึ่งไฟของผีโพงเนี่ย มันบ่ใจ้เหมือนไฟตี้เปิ้นไปส่องกบส่องเขียด ไฟส่องกบส่องเขียดนั้นมันจะสม่ำเสมอ มันจะบ่มอด มันจะบ่ดับ แล้วมันก็จะบ่หายนะครับ แต่ว่าถ้าไฟผีโพงเนี่ย มันจะมีก๋านแจ้งแล้วก็ก้อยๆ แจ้งขึ้น ออกแก่นแดงๆ เนาะ ก้อยๆ แจ้งขึ้น แจ้งขึ้น พอแจ้งขึ้น แจ้งขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็พอแจ้งเต็มตี้แล้วมันก็จะยั่วลง แล้วก็จะหายไป แล้วก็จะเริ่มแจ้งขึ้นมาแถมใหม่ ตี้แบบว่ามาบโมง มาบโมง ก็คือมันแจ้งแล้วมันหาย แจ้งแล้วมันหายไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป๋นไฟของผีโพงตี้เปิ้นว่ากั๋นนะครับ นะ อันนี้ก็เซาะว่าหากิ๋น แล้วผีโพงเนี่ย มันก็อย่างตี้บอกว่าคนก็ไปเซาะ ผีโพงก็ไปเซาะ ถูกก่อ ฉะนั้นบางเตื้อมันอาจจะจ๊ะเอ๋กั๋นนะฮะ ไปปะกั๋น แล้วคนบ้านเฮาเปิ้นบอกว่า เวลาปะผีโพงห้ามตั๊ก หื้อหันก็หื้อหัน ฮู้ก็หื้อฮู้ ห้ามตั๊ก ห้ามบอกนะครับ ห้ามตั๊ก ถ้าตั๊กเมื่อใดเปิ้นบอกว่าคนตี้เป๋นผีโพงเนี่ยอายุมันจะสั้นนะฮะ อายุมันจะสั้นลง ถ้าคนหันหรือคนตั๊กเนี่ยสั้น กำนี้ เมื่อผีโพงบอกว่าถ้าคนตั๊กแล้วอายุสั้น มันก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ถ้ามีคนมาตั๊กเนี่ย มันก็จะไล่ เพราะว่าอายุตั๋วเก่ามันจะสั้นลง มันก็จะไล่นะฮะ ไล่คนตี้ตั๊กนั้นน่ะ ไล่ไปพ้นบ้าน ไล่ไปพ้นบ้าน กำนี้ ผีโพงหรือผีสือเนี่ย เวลามันไปไหนมันไปเร็วเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้เตียว มันบ่ได้เตียว เปิ้นบอกว่ามันซานเอานะ ซานหรือว่าเหาะ แต่มันบ่ได้เหาะเหมือนกับในหนังเนาะ หรือว่าบ่ได้ใจ๊วิชาตั๋วเบาอย่างกับหนังจีนน่ะ เปิ้นว่ามันจะลอยไป ลอยไปเหนือปื๊นเนี่ยนะครับ มันก็จะลอยไป จด จด จดไปอย่างเงี้ยนะ เหมือนเวลาอย่างเงี้ย เหมือนถ่ายหนังอะ <laughs> มันก็จะลากไปอะ มันก็จะบ่เหมือนกับคนเตียวอะ คนเตียวมันจะมียอกแยกยอกแยกพ่องอย่างเนาะ แต่นี่มันก็จะไปซื่อๆ ลอยไปนะครับ มันก็จะไล่ เปิ้นบอกว่า อย่างตี้บอกว่าผีโพงคือป้อจายนะครับ ผีโพงคือป้อจาย แล้วก็เวลาป๊าเนี่ยมันจะเสกใบหมากขนัดนะครับ เสกใบหมากขนัด ซึ่งมันใบหมากขนัดมันจะเป๋นหนามๆ นั่นก็ มันจะเสกใบหมากขนัดเนี่ยนะครับ เป๋นดาบ แล้วก็ไล่ฟัน แล้วพอนี้ เฮือนแต่ก่อนนะครับเนาะ เฮือนแต่ก่อนเนี่ย มันเป๋นเฮือนไม้ เฮือนไม้บัว แล้วคันไดอะ มันก็จะบ่ได้แป๋งคันไดตี้มันติดกับเฮือนเลยนะครับ เฮือนคนสมัยก่อนเนี่ย เหมือนกับว่าอยู่ต้งอยู่นาอยู่ป่าเนาะนะครับ สัตว์สิ่งก็จะขึ้นบ้านนะ พ้องกาเวลาเปิ้นแป๋งบ้านเปิ้นก็เลยต้องแป๋งคันไดตี้เอามาปะนะครับ เหมือนกับคันไดตี้ขึ้นหลองเข้าอะ เอาคันไดปะ แล้วอยู่บนเฮือนเนาะ คนขึ้นเฮือนกั๋นหมดแล้วก็เอาจักคันไดขึ้นนะ ก็จะบ่มีคันได คนตังลุ่มหรือว่าสัตว์ตังลุ่มก็จะบ่สามารถขึ้นเฮือนได้ ฉะนั้นเวลาปิ๊กขึ้นไปเนี่ยนะครับ เฮือนกับคันไดมันแยกส่วนจากกั๋นนะครับ เวลาล่นขึ้นเฮือนแล้ว เปิ้นบอกว่าหื้อปีนคันได เอาหัวลงลุ่ม เอาลุ่มขึ้นบน แต่พอปีนคันไดแล้วเนี่ยนะครับ ผีโพงมันจะขึ้นคันไดบ่ได้ พอขึ้นคันไดบ่ได้นะฮะ ขึ้นคันไดบ่ได้เสร็จ มันก็จะอย่างใด มันก็จะโคตรอยู่นะครับ มันก็จะไปเซาะหาอะหยังอย่างนึ่ง เพื่อที่จะเอาปุ้งข้ามหลังคา ถ้าผีโพงเอาสิ่งนี้ปุ้งข้ามหลังคาได้เมื่อใด คนในบ้านก็จะเจ็บเป๋นนะครับ แล้วก็จะจ๋อมจ๊อดอยๆ แล้วก็ต๋ายไปในที่สุดนะครับ สิ่งนั้นก็คือก้านโก้ยนะครับเนาะ ก้านโก้ย ซึ่งก้านโก้ยเนี้ย เวลาเฮาแหกต๋องเนาะ เฮาแหกต๋องก็จะแหกใบเหลือก้าก้าน ถ้าผีโพงมันได้ก้านเนี้ย ปุ้งข้ามหลังคา เรื่องนั้นน่ะ รับรองนะครับ จ๋อมจ๊อดอยๆ ลงไป ฉะนั้นมันก็เลยเป๋นเหตุมาว่าเวลาเฮาแหกต๋องแป๋งขนมไปวัดนี่ต่างๆ เนี่ยนะครับ แหกต๋องเอามาใจ๊ เวลาแหกต๋องแล้วเนี่ยก็จะต้องปัด ปัดก้านโกยเนี่ยนะครับ หื้อมันเป๋นก้อมเป๋นก้อมเหีย บ่หื้อผีโพงเอาปุ้งข้ามหลังคา นี่ก็เป๋นความเจื้อตี้มีกั๋น แล้วก็ปฏิบัติสืบกั๋นมาเต้าวันนี้นะครับ แต่บอกว่ามันย้อนว่าผีโพงก็ว่ามันเวอร์มันเตอร์ก่อเนาะ <laughs> ละอ่อนก็เอามาเล่นนะฮะ เป๋นม้าก้ามา เป๋นฟืนก้าก็ต้อง ถ้าสุดท้ายก็ต้องปัดเกิ่งขว้างอยู่ดี ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป๋นเรื่องของผีโพง อย่างว่าผีโพงเนี่ย เวลามันเป๋นกรรมเป๋นเวรเนาะ เป๋นกรรมเป๋นเวรแล้ว เวลาคนปะตักกา มันก็จะเริ่มอายุสั้น เขาก็เลยบ่ค่อยอยากจะหื้อใผฮู้ ถ้าใผฮู้ก็จะบ่ค่อยบอกใผนะครับ แล้วคนตี้เป๋นผีโพงเนี่ยนะครับ ชอบไปกิ๋นของคาว ผีสือก็เหมือนกั๋น ผีสือกับผีโพงนี่อันเดียวกั๋นเนาะ แค่แยกเพศ ผีสือนี่อาจจะเปิ้นฮ้องว่าลำบากกว่าผีโพงนะ ลำบากกว่าผีโพง เพราะว่าผีสือเป๋นแม่ญิง ซึ่งอาจจะถูกเต็กเม็กได้นะครับเนาะ เต็กเม็กได้ แต่เปิ้นบอกว่าพอสุดท้ายเต็กเม็กไปแล้วก็สุดท้ายมันก็บ่ใจ้นะ บ่ใจ้ผีสือสักกำ ไปเป๋นอะหยังก็บ่ฮู้ ตี้ตั๋วเก่าอาจจะหันไปอย่างอั้น แล้วมันก็จะ บางเตื้อถ้าปะ ถ้ามันบ่ไล่ มันก็จะเอาอะหยังต่างๆ นั่นไปเอาเงินเอาคำ เอามาหื้อ บอกว่าเป๋นก๋านปิดปากเน่อ ห้ามไปบอกใผเน่อ แต่พอแจ้งบ่แจ้งมา มันก็ก๋ายเป๋นขี้เปื้อะขี้ดินอย่างไปนะ แล้วก็ไปซอกกิ๋นของคาว นอกจากจะกิ๋นของคาวตี้ไหน ตี้กบเขียด ป๋าหมู่เนี้ยนะครับ กบเขียดต๋ามต้งต๋ามนาแล้ว ของตี้มันบ่ดิบบ่ดี เช่น น้ำปื๊นขี้หมา น้ำส้วยล้าง ส้วยล้างนะฮะ น้ำตี้ส้วยล้างต๋ามปื๊นขี้หมาเนี่ย มันก็เป๋นนึ่งในตี้ผีสือผีโพงชอบไปกิ๋นนะครับ ปื๊นขี้หมากา เลือดยางต่างๆ เนาะ อย่างแม่เกิดใหม่อย่างเงี้ย มันจะมีเลือด มียาง มีของคาวต่างๆ หมู่เนี้ย ผีสือผีโพงมันจะชอบนะครับ ฉะนั้นเวลาไป พอชอบของคาวเนี่ย แล้วเปิ้นบอกว่า แต่แล้วมันก็จะบ่ชอบของตี้เป๋นซาก ตี้ว่า แต่ชอบของคาว แต่บ่ชอบของขี้ซากนะฮะ มันก็เลยมีวิธีอย่างนึ่งนะฮะ ความเจื้อกั๋นนะฮะ ว่าเวลาเฮาหม่าข้าว นึ่งข้าวเหนียวเนี่ย ก่อนตี้จะไปนึ่งก็จะต้องหม่า หม่าก็คือเอาไปแจ้หื้อมันฟองน้ำ แล้วก็จะนึ่งได้สุกเนาะนะครับ พอหม่าข้าวเนี่ยจะต้องกลน กลน กลน กลนเสร็จต้องจิ้ม เปิ้นว่าจิ้มเข้ามาก่อนนะฮะ หม่าข้าวจิ้มหื้อกำนะฮะ แล้วก็ตึ๊ดฝาไว้ ผีโพงจะได้บ่มากวนนี่นะ ก็ เวลาคนเข้านาเติมน้ำเนาะ แล้วก็คนก็จะต้องเอามาจิ้มเหียกำนะ <laughs> ว่าอั้น แต่บ่ฮู้นะครับ อ่ะ วันนี้ปิ๊กมาเถิงผีโพง ผีโพงผีสือ เมื่อคืนมันเป๋นผี เมื่อวันมันเป๋นคนนี่แหละนะครับ เมื่อวันเป๋นคน ฉะนั้นก๋านตี้ผีสือผีโพงเนี่ย กั๋วคนฮู้ว่าเป๋นผีสือผีโพง ถ้าคนฮู้จะอายุสั้น ฉะนั้นพอเป๋นคนเนี่ยก็กั๋ว กั๋ว กั๋วเปิ้นว่า กั๋วเปิ้นฮู้ ฉะนั้นพอเป๋นคนเนี่ยนะครับ คนตี้เป๋นผีโพงจะมีลักษณะตี้เป๋นคนสะอาด สะอาด อาด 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 อาดขนาดเลยอะนะฮะ เป๋นคนตี้ชอบขนาดเลยว่าชอบความสะอาด บ่ชอบของสกปรก บ่ชอบของเหม็นของคาวนะฮะ แล้วก็ทำท่ารังเกียจนะ บ่ชอบ บ่ชอบ ไปไก๋ๆ นี่นะ นะฮะ เป๋นก๋านแสดงความบ่ชอบหื้อคนอื่นฮู้ว่าตั๋วบ่ชอบนะ บ่ชอบ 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 แต่แล้วตั๋วเก่าว่าชอบขนาด ชอบ ชอบตี้จะต้องไปกิ๋น ชอบตี้จะต้องไปดมนะฮะ แต่ว่าเปื้อหื้อคนอื่นบ่ว่าหื้อ ก็เลยแบบต้องแสดงว่าบ่ชอบ แต่ก๋านแสดงบ่ชอบนั้นน่ะ มัน over acting <laughs> มัน over acting นะฮะ มันก็เลยล้ำเปิ้นน่ะ นะครับ เหลือเปิ้นเหลือต้านนะครับ มันก็จะเป๋นประมาณนั้นว่าเป๋นคนตี้ชอบความสะอาด บ่ชอบของเหม็นของคาวนะครับ อะหยังก็จะต้องว่าว่าบ่ชอบเป๋นคนแรกก่อนเนี่ยนะครับ กั๋วเปิ้นว่าหื้อว่าเป๋นเนาะนะครับ อันนี้ก็เป๋นลักษณะของผีสือผีโพง แล้วมันก็จะมีหลายแบบนะ ว่าพอพูดถึงผีโพงเนี่ย มันก็จะมีผีโพงตี้มีมั่งมีไฟเนาะ และจะมีคนอีกแบบนึ่งตี้ฮ้อง มันมีสำนวนว่า คนตี้ชอบไป อาจจะไปชอบไปเป๋นผีตี้ไปกิ๋นของคาวนะ แต่ว่าไปพกผ่อคนอาบน้ำ สาวอาบน้ำกา ไปพกผ่อเปิ้นนี่นะ อาจจะมีสำนวนนึ่งว่าผีโพงดำนะครับ มันเหมือนผีโพงอะ แต่ว่ามันบ่มีไฟ มันบ่มีมั่ง เปิ้นฮ้องว่าผีโพงดำนะครับ ชอบไปพกเปิ้นอาบน้ำนี่ก็ฮ้องว่าผีโพงดำนะ แต่ก็เกยได้ยินนะครับ ว่าเวลาคนเป๋นผีโพงแล้วอะ ฮู้ตั๋วเก่าเนาะว่าเป๋นผีโพง อายุจะสั้นนะครับ ก็เลยต้องไปตานตุงเหล็กตุงตองนะฮะ ตานตุงเหล็กตุงตอง แล้วก็แบบว่ามันก็จะหาย มันก็จะแควนไปนะครับ อันนี้ก็เป๋นเรื่องราวต่างๆ ตี้ได้ยินมานะครับ ของผีโพง แต่มีบางตี้นะครับ บางตี้ของผีโพงเนี่ย เรื่องราวมันจะไปซ้อนกับผีแหมประเภทนึ่งนะครับ ตางล้านนาวันออกกับวันตกอย่างโลงเจียงใหม่วะเนี่ย มันจะมีผีประเภทนึ่งตี้มีลักษณะเกิ่งคนเกิ่งม้านะครับ เกิ่งคนเกิ่งม้าก็คือผีมาบ้อง แล้วผีมาบ้องเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องราวซ้อนกับเรื่องของผีโพงหั้นเรื่องนึ่งนะครับ แต่บางพื้นที่ตางวันออกเปิ้นก็จะฮ้องว่าเป๋นผีโพง เป๋นเหตุก๋ารณ์เรื่องเล่าว่า มีบ่าวไปแอ่วสาว เป๋นเปื้อนเป๋นหมู่กั๋นเนี่ย ไปแอ่วสาวตวยกั๋นนะ ไปแอ่วสาวตวยกั๋น แล้วระหว่างตางเนี่ย เอ๊ะ ต๋อนปิ๊กบ้านแล้ว แหมคนนึ่งอะ มันชอบแว่ มันชอบแว่ออกไประหว่างตางนะฮะ มันแว่ไปก๋างตาง พอเถิงตั๊ดเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็หายไปละนะครับเนาะ ก็จะแว่ไป แหมคนนึ่งก็เลยสงสัยนะครับ ก็เลยไปซอกผ่อ ปรากฏว่าตั๊ดตี้เปื้อนตั๋วเก่าแว่หั้นน่ะ มันมีกะโหลกหัวควายแห้งนะครับ มันมีกะโหลกหัวควายแห้งนะฮะ กะโหลกหัวควายแห้ง ก็เลยเข้าใจ๋ละ อ๋อ มันเป๋นผีโพงนะครับ มันเป๋นผีโพง แต่ว่าถ้าเป๋นตางโลงเจียงใหม่เรื่องเนี้ย จะว่าเป๋นเรื่องของผีมาบ้องนะ จะเป๋นเรื่องเดียวกับผีมาบ้องเลย เป๋นเรื่องเดียวกั๋นเลย อ่ะ พอฮู้ว่าเปื้อนตั๋วเก่าอะเป๋นผีโพง หรือซัมติงว่าเป๋นผีมาบ้องเนี่ยนะครับ ก็เลยไปสอบถามว่า เออ ฮู้แต๊กา ใค่หันแต๊กา เอ็นเนาะ ก็เลยเปิ้นว่าหื้อแกล้ง แต่ระหว่างตางจะต้องหนีหื้อตัน จะต้องหนีหื้อตัน หื้อเอาไข่ดิบเนี่ยปกไปตวยนะฮะ ไข่ดิบปกไปตวย อ่ะ ปกไปละ กำนี้ใค่แกล้งเปื้อน ก็เลยเอาพริกไปโทหัวควายแห้งนั้นนะครับเนาะ ไปแอ่วสาวตวยกั๋น ปิ๊กมา ปิ๊กมาปุ๊บ เถิงตั๊ดตี้หัวควายแห้งอยู่หั้นน่ะ ไอ้เปื้อนเนี่ยก็แวบหายไปละ สักกำนึ่ง ปัดตะลอยมาล่นมานะครับเนาะ ต๋าแดงซิงฮิง <laughs> นะครับ นะ ถ้าเป๋นผีมาบ้องก็คือเป๋นผีมาบ้องไล่มาละ กลบ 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 อันนี้ผีโพงเนาะ ผีโพงก็ไล่มาเนาะ อันนี้ก็หันละ ล่นหนีนะครับเนาะ พอมันไล่เลยมาใก้จะแผวนะครับ หื้อเอาไข่ขว้างนะ ไข่ขว้างแตก อ่ะ ผีโพงก็จะแวะก่อน บ่ล่นเตื้อ กิ๋นข้าวไข่ก่อน กิ๋นข้าวไข่ก่อน ล่นไปล่นไปจ๋นเถิงเฮือนนะครับ แล้วก็หื้อปิ้นคันได หื้อปิ้นคันไดเหียนะครับ มันก็ขึ้นเฮือนบ่ได้ละ อันนี้ก็เป๋นเรื่องราวตี้เป๋นนิทานนะครับ มันไปซ้อนกั๋นกับเรื่องผีมาบ้องนะฮะเนาะ เรื่องของผีโพงกับผีมาบ้องอาจจะเป๋นอันเดียวกั๋นก็ได้นะครับเนาะ อาจจะเป๋นอันเดียวกั๋นก็ได้ เรื่องมันเป๋นเรื่องเดียวกั๋น แต่มันคนละผีนะครับ นี่ก็เอามาฝากปัดกั๋นในเรื่องของผีโพงนะครับนะ ผีโพงวันนี้ หลังจากตี้ได้ฟังเรื่องเล่าไปแล้วนะครับ เป๋นใดพ่องนะครับ เรื่องของผี ผีบ้านเฮา บางเตื้อแม่นก็ อย่าหาเหตุผลกับเรื่องผี <laughs> นะครับเนาะ อย่าหาเหตุผลกับมันนะครับเนาะ ว่าเป๋นนั้นมันต้องเป๋นอย่างอั้นอย่างอี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร จะไปหาเหตุผลนะครับ นะ มันเป๋นเรื่องเล่าตี้อาจจะมีอะหยังต่างๆ แฝงไว้เรื่องของก๋านปฏิบัติตนปฏิบัติตั๋วก็ต๋ามนะครับ เอาละ โอกาสหน้าจะเป๋นเรื่องไหนก็ติดตามลำตวยกั๋นได้นะครับ วันนี้เปียงปอสำหรับเวลานะครับ ก็ลาไปก่อนเนาะ โอกาสหน้าปะกั๋นใหม่ครับผม สวัสดีครับ